สวัสดีค่ะ อาจารย์ผิง community นักพัฒนาดิสนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอน ใช้กดรับยศของบอทอาเรียนะคะ สอนใหม่จากคลิปที่แล้วที่ไม่ได้มีเสียงพูดแล้วก็เป็นรุ่นเก่านะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะเราก็ทำการเชิญบอทอาเรียเข้ามานะคะ ตอนนี้ได้เชิญเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเชิญก็ หาได้ตามกดได้จากเซิร์ฟเวอร์ต่างๆที่มีบอทอาเรียอยู่เลยนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาทำ รับยศสมาชิกด้วยบอทอาเรียกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ เราก็พิมพ์ ใช้ตัวอักษรย่อนะคะ ก็คือ role นะคะ หรือเราจะเลือกหาจากตัวบอทกันนะคะ เมื่อกี้พิมพ์ไม่ขึ้นนะคะ ใช้เป็น RTR นะคะ ขั้นแรกเราก็มาพิมพ์รับยศกันก่อนนะคะ สมมติว่าใช้เหมือนอันนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ คัดลอก ID นะคะ ถ้าใครไม่มี ID นะคะ เราก็ใช้ slash rtr นะคะ id อันนี้ไม่ขึ้นนะคะ จะใช้วิธี คัดลอก ID นะคะ อันนี้สำหรับบนคอมจะสะดวกมากเลยนะคะ RTR News นะคะ เพิ่มโพสต์รับบทบาทอันหมาย เราก็ใส่ Message ID เข้าไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็ใช้ RTR add นะคะ add เข้าไปเลยค่ะ emoji เราก็ทำการเลือก emoji เหมือนที่เราได้พิมพ์ไว้เลยนะคะ สมมติว่าอันนี้นะคะ เราก็ใส่หยดบทบาทที่จะให้นะคะ หรือเราจะเลือกมากกว่า1อันก็ได้ค่ะ นี่ขอเลือกอันเดียว เราก็กด enter ไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาทดสอบกันนะคะ ว่ากดแล้วจะได้รับยศไหมนะคะ อาเรียจะทำการแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ ว่าคุณได้รับบทบาทสมาชิกบนเซิร์ฟเวอร์สอนทำดิสนะคะ ก็แปลว่าเราได้รับยศเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นแบบอย่างง่ายนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ